สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเข้าครัวยำกินทำกินแบบบ้านๆนะคะจะพาเพื่อนๆมายำแอปเปิลกุ้งสดนะคะสุดซีดแซ่บสุดๆเลยค่ะมาดูวัตถุดิบนะคะเพื่อนๆตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำนะคะวันนี้ ยำแอปเปิลนะคะเขียวแดงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำแอปเปิลนะคะมาหั่นเป็นท่อนๆเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็กุ้งลวกสุกทิ้งไว้นะคะ เรามาทำน้ำยำค่ะเพื่อนๆใส่พริกป่นนะคะอันนี้รสแซ่บๆอีกแล้วค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมนะคะวันนี้เราใส่4ช้อนนะคะแอปเปิลเยอะ น้ำปลาเราใส่2ช้อนค่ะเพื่อนๆวันนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ มาใส่มะนาวสดนะคะเราใช้1ลูกค่ะมะนาว3เสี้ยวนะคะบีบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆเลยรสจัดๆเหมือนเดิมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็มาใส่หอมแดงซอยนะคะหอมแขก คนให้เข้ากันนะคะ หอมแดงซอย แล้วก็ใส่ปลากรอบนะคะเพื่อนๆใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆไปทำทานได้นะคะทำง่ายมากๆค่ะ ผลไม้เต็มบ้านเต็มเมืองเราเลย แอปเปิลนะคะเขียวแดงที่เราหั่นไว้ค่ะใส่คลุกลงไปเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยำแอปเปิลนะคะเขียวแดงกุ้งสดแบบสุดซีดแซ่บๆเลยนะคะทำกินง่ายๆค่ะเพื่อนๆไปทำได้นะคะลองทำดูค่ะ จัดจานเสิร์ฟนะคะวันนี้ขอจานใหญ่ๆนะคะ ใส่ลงไปในจานเลยค่ะสีสันจะแซ่บมาก ทำกินง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทำอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เยอะหน่อยนะคะเสียงดังหน่อยนะคะ แล้วก็เราเอากุ้งสุกนะคะที่เราลวกทิ้งไว้มาวางจัดหน้าจานค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูยำแอปเปิลเขียวแดงกุ้งสดสด โคตรแซ่บสุดซีด ทำกินง่ายๆทำขายก็รวยค่ะเพื่อนๆค่ะ